คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
ทองพูดได้เด้อค่ะ มาขอหวยขอโชคขอลาภกับเจ้าขุนทองเด้อค่ะ เดี๋ยวเพชรพารวยสิให้ฟังเสียงเจ้าขุนทองเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นให้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ ขอโชคขอลาภกับเจ้าขุนทองกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฟังเสียงเด้อค่ะ ฟังเสียง
ขอเลยสามตัว
ขุนทองคุณทองบอกหวย
ขอสามตัวน่ะ คุณทอง ทองจ๋าขอสามตัวหน่อยจ้ะ เอ้า
อ้าววัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นเอ้า
วัยรุ่น 55
อืม
วัยรุ่นโยโย่
ฮะ ใช่ไหมเหมือนวัยรุ่น55ทอง บอกหน่อยครับ
เอากระ
เลขครับผม
สามตัวสามตัว
เอากระดาษมาม้วน
ขอสามตัว
ขอสามตัวตรงๆ
ม้วนม้วนให้จับบ่ให้เพิ่นจิกให้บ่
ทอง
ไม่รู้สิว่าไป
ขอสามตัว
วัยรุ่น
วัยรุ่น55เจ๊เขาชอบจิกออกใช่ไหม
เหนื่อยแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เอาวัยรุ่นบอกเลขหน่อย วัยรุ่น
วัยรุ่นเอา
วัยรุ่นเอา
55
วัยรุ่นโยโย่
ร้องเพลงหน่อย
หวยออกอะไร
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
อย่าเพิ่งเหนื่อยขอสามตัวขอสามตัว
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ขอสามตัวหน่อยครับ
แน่
อ้าวหัวเราะอีกขอสามตัวหัวเราะอีก
ว่าเป็นสิเลขาที่มัน555ที่มัน โอ้ยกรีดแหม
กรีดวันผู้หญิงทีเดียว
เออ
กรีดขึ้นหน่อย
อะไรอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเอ้าอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งครับ
คือหัวจะขวบแท้
อีกทีเดียว
คือว่า
5หรือ6หรือ7 8 9 10เอ้า บอกก่อน
บอกก่อนเร็ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
อย่าเพิ่งเหนื่อยขอสามตัวขอสามตัว
อย่าเพิ่งเหนื่อย
อย่าเพิ่งเหนื่อยขอสามตัวครับ
คุณทองบอกหวยหน่อยเร็ว โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ให้หวยแล้วเขาบอกว่าให้หวยแล้วให้ตัวไหนนี่ นี่น้องนาเดีย
555
55ใช่ไหม
นี่
นั่น
นั่น
55เอ้า55จริงๆ
ให้หวยแล้ว
อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง55ถ้าออก55ให้หัวเราะดังๆเอา
ฮะ
เสียงผู้ชายนะ
อืม
แล้วบ่
ตัวไหนเอาตัวไหน55ไหม55หรือไม่55นั่น55โอ้ยได้แล้ว55เดี๋ยวไปหาซื้อก่อน
นี่โอ้ยโอ้นี่มันหายแล้วนี่
55
ไหน
นี่
เออใบหวยแล้ว
ให้หมดแล้ว
นี่เรียกขุนทอง
ให้ตัวไหนให้ตัวไหน
เอานี่ไงนี่เลขขุนทองนี่
นี่พนักมันให้แล้ว
เขียนไว้แล้วนี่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 มีคนเขาสื่อสารให้แล้วนี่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 เลขขุนทองนี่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 
คุณทองคุณทองคุณทองให้หวยแล้ว
เห็นไหม นี่เลขขุนทอง
ก็ได้มา ให้แล้ว
3802แล้วก็
เว้ย
38 3802 แล้วก็ 38 ขุนทองก็ให้แล้วก็ให้ไว้นี้
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
นี่นี่นี่สีแดงนี่
ให้หมดแล้วบ่
ให้หมดแล้วเขาให้หมดแล้ว
38 ให้มาหมดแล้วก็คือเลขตัวนี้
อ่า
นี่
วัยรุ่น
ใช้
เห็นไหมชัดเจนชัดเจนเอาได้แล้วครับเลขขุนทองครับ38 02แล้วก็ 38
โยโย่ วัยรุ่น วัยรุ่นโยโย่ วัยรุ่นโยโย่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยหมดแล้ว
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ขุนทอง เลขที่ให้น่ะเขาเขียนไว้ให้แล้ว
เลขขุนทองนะครับผมขุนทองนะครับ
เขาเขียนไว้ให้น่ะมันใช่ไหม
เลขน้องเจ้าขุนทองนะครับ 3802 38นะครับผม
ตัวนั้นน่ะ
วัยรุ่น
เยอะมีความสื่อสารได้เขียนเอาไว้ให้แล้วนะครับเป็นเลขเจ้าขุนทองนะครับ
38 น่ะใช่ไหม 38กับ02ใช่ไหม เอาถ้าใช่หัวเราะดังๆเอา ถ้าใช่หัวเราะดังๆเอา ให้หมดแล้วให้หมดแล้วโอเคโอเค
ให้หวยแล้ว อ่ะ
ได้
ให้แล้ว อันนี้เด้อค่ะเลข เจ้าขุนทองนะคะเลขเจ้าขุนทองให้แล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ เลขเจ้าขุนทอง3802 38เด้อค่ะนี่ค่ะ เลขเจ้าขุนทองให้แล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ38 3802เด้อค่ะนี่ค่ะ จดไว้เด้อค่ะจดไว้เด้อค่ะ จดไว้ ของ วัยรุ่น ของงวดวันที่2เด้อค่ะ2พฤษภาเด้อค่ะ2พฤษภา67นะคะเนาะ นี่นะคะอ่ะ นี่นะ เลขของเจ้าขุนทองเด้อค่ะเนาะ นะเจ้าขุนทองหัวเราะ เจ้าขุนทองให้หวยอะไรเนาะ หวยที่ให้ไปถูกไหมเจ้าขุนทอง
เดี๋ยวเอา
วัยรุ่นเอา เจ้าขุนทอง หัวเราะสิ ถ้าหวยที่ให้เข้าไปถูกอ่ะหัวเราะสิหัวเราะ55สิ หัวเราะดังๆสิ
แล้ว
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ไว้ว่าจะเข้ากับกระบอกเข้ามาได้สื่อสารกับอะไร
เพิ่นมันหยังอาหารเพิ่น
เจ้าขุนทอง
สีได้นั้น
อาหารเพิ่น
เจ้าขุนทองบอกหวย
แมวตัวนั้นก็เลยลบเลย
วัยรุ่น ให้หวยวัยรุ่นบ่เจ้าขุนทองให้หวยวัยรุ่นบ่ บอกหวยหน่อยเร็ว บอกหวยหน่อยเร็ว โอ้ให้หวยแล้ว ให้หวยแล้ว
แล้วตอนสอนเนาะเสียงเนาะ
แม่ แล้ว
โอ้ยเนาะ โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ตอนสอน เออเดี๋ยวเสียงผู้ชาย
อันนี้เสียงผู้ชาย
เออ
ให้หวยแล้ว
ให้หวยแล้ว
อันนี้
กรีดเสียงกรี๊ด
พูดใหม่สิพูดใหม่สิ
อีหยังวัยรุ่นอีหยัง วัยรุ่นอีหยัง วัยรุ่นอีหยัง
เอ้าเอ้า
อีหยัง
เจ้าขุนทอง
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยให้หวยแล้ว พูดใหม่สิให้ตัวไหนเจ้าขุนทองให้ตัวไหนบอกหวยหน่อยสิ
อ๋อ ลาครับผมสวัสดีครับ มา2 วันแล้ว
บอกใหม่สิบอกใหม่สิเจ้าขุนทอง เร็ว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 
เป็นอะไร
วัยรุ่น เอ้าเอ้า เจ้าขุนทองให้โชคให้ลาภเด้อค่ะ ฟังเด้อค่ะ ฟังเสียง แปลเอาเด้อค่ะ แปลเอา
มางานอะไรเนี่ย
นกพูดได้นะคะ นกพูดได้
ไม่ไหวแล้ว
ให้หวยแล้ว
อีกนานไหมจะได้เริ่มพิธี ยังไม่รู้ยังไม่ได้กำหนดวัน
เจ้าขุนทองพูดได้
ให้เสร็จก่อน
ฮะ
นกด้วย ทำนกนี้ด้วย
นี่แหละครับนี่แหละว่าให้
เอา
อะไรนะ
โอ้โหเพิ่มบริษัทนี่
บอกเสียพี่สาย
เออ
เออ
เอา
แม่ว่าไงที่บอกใช่แม่แม่คะ
โอ้ทำเยอะแยะเลย ทำเองทั้งหมดเลย
อ่ะบอกหน่อยเร็วบอกหน่อยเร็วเมื่อกี้พูดอ่ะ
ฮะ
รู้ว่าเป็น
หลานช่วยทำ ทำอันนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกอะไร
กรีดกรีดกรีดโอ้ย
กลวยทอง ทำเองกับ
กรีดกรีด
มาทำอยู่นี่ได้กี่วัน
น้องคือบัก
เออ
น้องคือบักกรีดเหรอ
มาอยู่นี่กี่วันครับช่วยทำ
เจ้าขุนทองพูดได้เด้อค่ะ
โอ้2 วัน
นั่น
ทำได้เยอะแยะเลยโอ้ยคุณทองร้องเพลงได้ คุณทองร้องเพลงได้ ครับสวัสดี
นี่เด้อค่ะเลขเจ้าขุนทองให้แล้วเด้อค่ะ3802ค่ะ3802ค่ะ3802ชอบก็จัดเด้อค่ะ ชอบก็จัด ตรงใจก็จัด เจ้าขุนทองพูดได้เนาะค่ะ เจ้าขุนทองพูดได้ นกพูดได้ นกใบหวย คลิปนี้เพชรพารวยขอจบสนิเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด